สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับก็สำหรับวันนี้นะมีข่าวสารอัปเดตเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ patch หน้านะที่จะมานะครับ ก็จะมาในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ สำหรับที่จะมานะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ในส่วนของ Story Event นะครับ Mobile Suit Side Story นะครับ The Blue Destiny นะ ก็จะเป็นภาคพิเศษนะครับ ภาคแยก <laughs> ของ Mobile Suit Gundam Blue Destiny นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นของรางวัลนะครับ Event Reward นะครับ ก็จะเป็นตัว Mobile Suit 2 ตัวนะ หุ่น 2 ตัวนะครับ แล้วก็นักบินนะครับ Pilot 2 คนนะ ตัวที่แจกจะมี Blue Destiny Unit 2 นะครับ แล้วก็ Blue Destiny Unit 3 นะครับ Unit 3 นะ แล้วก็นักบินนะครับ ยูคาจิมะตัวโล่กับตัวดาบนะนิมบัสสเทอร์เซนนะครับ กิจกรรมจะมาวันที่ 11 พฤศจิกาเวลา 10 โมงนะครับ 10 โมงบ้านเรานะ มาดูรายละเอียดคร่าวๆกันดีกว่านะครับตัวแรก Blue Destiny Unit 3 นะครับ Exam นะ ตัวนี้เป็นตัวโล่นะครับ เป็นตัวโล่ มีบอกแค่อาวุธนะว่าเป็น Beam Saber Exam System นะครับ Beam Rifle แล้วก็ Abdominal Wide Missile นะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นหุ่นที่ระยะสั้นๆนะ <laughs> ระยะมันจะดูสั้นๆนะ หุ่นมันจะเป็นหุ่นรุ่นโบราณนะครับ หุ่น UC นะ ดูแล้วแบบทรงนี่แบบเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ ของภาค 0080 เนี่ย ECA อะแล้วก็อีกตัวนึงนะครับ Blue Destiny Unit 2 Exam นะครับ อันนี้ก็จะมีอาวุธเป็น Beam Saber Exam System Beam Rifle Abdominal Wide Missile นะครับ เหมือนกันนะ เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวโจมตีประชิด ท่าที่แรงสุดมันต้องเป็น Exam System อยู่แล้ว ส่วนตัวโล่นี่ ดูแล้วสภาพเบื้องต้นนะ เท่าที่ดูคร่าวๆนั้นดูแบบไม่น่าจะไหว <laughs> ตัวนี้อาจจะมีดีนะ แบบตีประชิดอาจจะมีดีนะครับ แต่ทั้งสองตัวเนี่ย มันก็เป็นหุ่นที่เล่นในอวกาศกับโลกเท่านั้นนะ มันบินไม่ได้นะครับ อ่ะ นักบินนะครับ ยูคาจิมะ เป็นตัวสายโล่นะครับ Ability Support Defense Level 3 Tag and Series Condition นะครับ Support Defense Increase Level 1 นะ ตรงนี้น่าจะแทงได้ 2 ครั้งหรือเปล่า นะ Support Defense Increase Depth เดี๋ยวนะ เอ้ย อันนี้มันเพิ่มพลังป้องกันเฉยๆ นะครับ ถ้าไม่แทง2ครั้งนี่คือ มันก็แค่เป็นตัวที่เอามาสะสมเฉยๆนะ Affinity นะครับ Earth Federation Force UC Level 2 นะครับ อันนี้ดูแล้วนะอาจจะแทงทีเดียวนะตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Increase Defense ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน Level 1 นะ แล้วก็ในส่วนของนักบินนะครับ ตัวโจม Nimbus สเทอร์เซนนะ ตัวสายดาบนะครับ มี Increase Damage Dealt Level 3 ก็ทำ damage ต่อศัตรูได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ Increase Melee นะ Level 3 นะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มตีประชิดนะครับ Tag and Series Condition Charge Step Increase Level 1 อ่ะ ตัวนี้น่าจะตี 3 ครั้งแล้วนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้ Increase Defense Level 1 ครับ ก็เพิ่มพลังป้องกัน สายดาบจะมาเพิ่มพลังป้องกันทำไมเนี่ย <laughs> นะ แต่อันนี้น่าจะเพิ่มนะครับ เพิ่ม Charge Step นะ ส่วนตัวนี้เนี่ย ไอตัว tag เนี่ย Support Defense Increase Level 1 Increase Depth ไง ใช่ป่ะ ถ้ามันเพิ่มตัว Support Defense ขึ้นมา มันผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ไม่แน่ใจตรงนี้เหมือนกัน เออนะครับ แต่ว่าตัวดาบดีกว่าอยู่แล้วนะ ตัวดาบดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ดูแล้ว ตู้กาชา ดูไม่ออกว่ามันจะเอาตัวไหนมานะ นอกจาก 01 นะครับ ไอตัว Blue Destiny 1 นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้น่าสุ่มนะครับ ผมว่ามันต้องมีตัวพ่วงดีๆอ่ะ ไม่งั้นมันขายไม่ออกเลย ทรงนะ น่าจะเหมือนถ้ามันเอาตู้มาด้วยนะ มันจะคล้ายๆของภาค Thunderbolt นะครับ ผมดูแล้ว ดูแย่กว่า Thunderbolt อีก เอาจริงอ่ะ อาจจะขายไม่ออกเนี่ย ตัวนี้นะครับ โห3,000เพชร แววจะไม่ได้ <laughs> แววจะไม่ได้นะครับ คือตัวเก่ามันจะมีไอ้นี่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวตู้กาชาอยู่เนี่ยก็คือในส่วนของ Blue Destiny นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เล่นได้แค่ในโลกด้วยนะครับ เนี่ยมันเป็นหุ่นที่แบบเดินสั้นนะ คือสั้นไปหมดอะทั้งตีสั้นเดินสั้นนะครับ แม้ว่าจะมีพลังโจมตีที่สูงนะครับ แต่ว่า <laughs> คือดูทรงแล้วยิ่งไอ้ตัว 02 ที่มาแจกนะ มันน่าจะออกใกล้ๆกันนะครับ คือเน้นเดินสั้น แต่เสียดายนักบินนะ พูดถึงเสียดายนักบินนะครับ ว่ามันอุตส่าห์มีในส่วนของ Charge Step นะ ที่จะเข้ามานะครับ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะ ของนักบินเนี่ยนะครับโอ้เป็น Tag and Series Condition ด้วย น่าจะเป็นหุ่นของ Blue Destiny อย่างเดียวเลยนะครับ ก็ในส่วนของหุ่นทั้ง2ตัวนะครับ ผมคิดว่ามีลุ้นที่จะออก tag One Shot Killer นะ เพราะว่าอาจจะได้เอามาใช้นะครับสำหรับเล่น Master League ซีซั่น6นะครับ อันนี้จบซีซั่น5เขาก็preview ซีซั่น6ไว้นะ ว่าเป็น tag Alternative แล้วก็ One Shot นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนั้นมันเป็นหุ่น UC นะ ถ้าจะให้มาเล่นได้ก็ต้องเป็น One Shot นะครับ มีโอกาสที่ทั้ง 2 ตัวจะเป็น One Shot นะครับ โอ้ถ้าเป็น One Shot นี่คือ จริงๆที่มันก็เต็มอยู่แล้วนะ หุ่นเก่าๆ ดีๆ อยู่แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าตัว ตัวโล่อาจจะได้ใช้ประโยชน์นะกัน2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ต้องดูช่องเดินไปด้วยผมเสียวมันจะเป็นช่องเดินแบบ4ช่องอะดินะครับ แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวตีสั้นเหมือนกัน02นะครับ อ่ะโอเคก็คลิปนี้นะมาพูดคุยคร่าวๆไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบนะครับถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์แล้วก็พูดคุยกันใน channel นะรวมถึง Subscriber ทุกคนแล้วก็สมาชิกรายเดือนคุณ CK คุณปรมัตถ์และก็คุณภาคินด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ